ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ แอดเลนะคะฮานอยกลับมาอีกแล้วนะจ๊ะ อ่ะชุดเด่นของแอดวันนี้นะคะ อันนี้ชุดสามตัวนะคะ แล้วเราก็มาตัดเล่นเล่นเลยนะ ก็จะมีเจ็ดห้า ห้าสาม เก้าห้า เก้าหนึ่ง เจ็ดเก้า นะคะ จะเน้นที่เก้าหนึ่ง อ่ะ ระวังห้าสามด้วยนะจ๊ะ อ่ะ เจ็ดห้า ห้าสาม เก้าห้า เก้าหนึ่ง เจ็ดเก้า นะคะ ลุ้นกันนะคะ ว่าจะมาไหมเนาะ อ่ะ หวยฮานอยนะคะ ของแอดนะคะ ขอขอบพระคุณมากๆนะคะ ใครที่เข้ามาติดตามนะคะ สูตรหวยฮานอยของแอดนะ กลับมาอีกแล้วนะจ๊ะ รอผลนะคะ ลุ้นกันโชคดีนะคะ ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชม